สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาดูมะนาวค่ะ ทำไมดูมะนาว มะนาวบ้านใครไม่ออกดอกไม่ติดลูกมาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นกิ่งตอนมะนาวที่ป้ากิ๊กเอามาปลูกได้สักประมาณปีหนึ่งค่ะ ตอนซื้อมาเล็กๆต้นประมาณเตี้ยๆประมาณแค่นี้ซื้อมาจากตลาดคำเที่ยงนะคะ ต้นไม่สูง อันนี้เป็นบ้านลูกชายอยู่ใกล้ๆกัน เอามาปลูก ข้างในเป็นลูกเขาเอามากรูดมาปลูกติดกันเกินไป แต่มันก็โตนะ โตดีมาก แสดงว่าดินแถวนี้ดีค่ะ เนี่ยดูสิ ปีเดียวค่ะ ต้นสูง ไล่ๆกันเลย ทีนี้ป้ากิ๊กจะบอกว่าตอนซื้อมาใหม่ๆนะคะ เขามีลูกอย่างเงี้ย ติดมา2ลูก3ลูก พอมาปลูก นะ ก็แก่ก็เก็บกิน เสร็จแล้วก็ไม่มีลูกอีกเลย พอไม่มีลูกอีกเลย ก็มีต้นเขาก็สูงขึ้นมาใบเต็มต้นแล้วลูกชายถามว่าแม่ทำยังไงดี มะนาวมันไม่ยอมออกดอกอีกเลย ตั้งแต่ซื้อมาเก็บลูกกินหมดแล้วก็ไม่มีดอกเลย ก็เลยบอกว่า งดน้ำ ลองงดน้ำเขาดูนะ งดน้ำจนใบเขา ร่วงแล้วค่อยอัดน้ำเข้าไป แต่เคสนี้นะคะ งดน้ำ แต่ว่าลูกชายเขาไม่รอให้ใบร่วง เขาสงสาร เขาบอกว่า งดน้ำประมาณสัก9วัน10วันใบยังไม่ร่วงเลยแม่ สงสารมันก็เลยเอาน้ำฉีดให้ พอฉีดน้ำเข้าไปนะพ่นน้ำเข้าไปได้สัก2-3วันดอกทะลักออกมา เต็มต้นเลยค่ะ อันนี้ร่วงไปเยอะแล้วนะ ป้ากิ๊กไม่ได้มาถ่ายตอนนี้จะให้ดูว่าเขาติดลูก เนี่ยดอกเนี่ยทะลักออกมาหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมะนาวเนี่ย ก็คือ บางคนก็ถามคราวก่อนป้ากิ๊กทำคลิปไปที่เด็ดใบให้ดูเขาก็บอกว่าตายแล้วมะนาวเป็นสวนเป็นต้นใหญ่ๆจะไปเด็ดไหวเหรอป้ากิ๊กก็ตอบไปว่า มันมีหลายหลายวิธีไม่ใช่ว่าเด็ดใบอย่างเดียว อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีงดน้ำแต่ที่เขางดน้ำทั่วๆไปไม่ได้งดแบบนี้นะคะ เขางดน้ำถ้าสมมติว่าเป็นหน้าฝนเขาก็จะพลาสติกมาคลุมพื้นดิน ตรงรอบต้นเนี่ยไว้แล้วก็ไม่ให้น้ำเข้าไปค่ะฝนตกก็ไม่ให้น้ำเข้าคือไม่ให้เขากินน้ำคลุมไว้บริเวณนี้จะกว้างเลย แล้วเขาก็รอจนใบเนี่ยร่วง แห้งเหี่ยวแล้วก็ร่วงพอใบร่วงเขาก็อัดน้ำเข้าไปก็ดอกก็ทะลักออกมาอย่างนี้ แต่เคสนี้นะคะ ใบไม่ร่วงเพราะว่าเจ้าของสงสารก็เลยเอาน้ำมาอัดปรากฏว่าดอกออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มแล้วติดนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเล็กๆอันนี้ก็ติดแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยติดลูกแล้ว ข้างล่างก็ จะเห็นเป็นตุ่มนะคะ เป็นลูกเล็กๆเนี่ยติดหมดแล้วค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยติดคือติดหมดถ้าเป็นลูกกลมๆเขียวๆเล็กๆอย่างเงี้ย ติดหมดค่ะป้ากิ๊กไปแหวกดูด้านนู้นก็ติดก็แสดงว่าโอเคทีนี้พอติดแล้วเราก็ต้องบำรุงเขาเนาะ บำรุงเขาป้ากิ๊กจะใส่ ก่อนนี้ที่ปลูกก็ใส่ขี้ค้างคาวเป็นระยะนะคะ ตั้งแต่เอามาปลูกเนี่ยก็ใส่ประมาณ3ครั้งแล้วล่ะเราก็จะเอาขี้ค้างคาวเนี่ยมาโรยรอบๆบริเวณทรงพุ่มของเขาเนี่ย โรยไปนะคะ อันนี้ ต้นเขากิ่งก้านเขาก็กว้างแล้วก็ใส่เยอะหน่อย โรยไปแล้วก็จะเอาน้ำใส่เข้าไป ใบไม่ใช่ใบมะนาวร่วงนะคะ <laughs> เป็นใบต้นแก้วค่ะ เขาตัดต้นแก้วหน้าบ้าน จ้างคนมาตัดแล้วเขาเอามากองไว้ตรงนี้ป้ากิ๊กเราเอากิ่งออกไปกองไว้นู่นเนี่ย เป็นใบดอกแก้วค่ะ ไม่ใช่ใบมะนาวนะ ใบมะนาวไม่ร่วง เดี๋ยวจะเปิดน้ำใส่ วิธีนี้นะคะ เวลางดน้ำสัก9วัน10วัน ให้เอาน้ำเนี่ยฉีดไปเยอะๆเลย
งดสัก 2 อาทิตย์เลย
ฉีดจนท่วมเลย
งดสัก2 อาทิตย์เลย10 วัน
9วัน10วันแล้วก็ ใคร ไม่สงสารนะคะก็เอาเลยเอาใบร่วงเลย ใครสงสารก็ทำอย่างลูกชายป้ากิ๊กนี่แหละ เขาบอกว่า <laughs> เขาสงสารเขารอไม่ไหว เขาก็เลยเอาน้ำมาอัดมันเข้าไป เนี่ยอันนี้เหี่ยวดอกเหี่ยวหมดละ ตอนแรกป้ากิ๊กมาดูขาวโพลนเต็มไปหมดเลยค่ะนู่นยังออกใหม่อีกเลย ยังออกใหม่เรื่อยๆเลย มะนาวใครไม่ออกดอกให้ใช้วิธีนี้นะคะ รดน้ำให้เยอะๆหน่อย ข้างในมะกรูดใบเยอะเลย ใบดกเลยค่ะ
นี่พ้องจองนะมะกรูดมะนาว
มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอเดี๋ยวนะปิดน้ำก่อน ดูข้างใน เนี่ยกำลังจะออกดอกอีกเป็นตุมๆเต็มไปหมดเลยนะ วิธีนี้สุดยอด ได้ผล ดอกเยอะเลย ที่จริงร่วงไปเยอะแล้วนะเนี่ยอันนี้ออกใหม่อีกเหมือนกับ ดอกมะลิเนาะ เนี่ยตุมๆนะสวยเลย ลองไปใช้วิธีนี้ดูนะคะ มะนาวใครไม่ออกดอก ไปงดน้ำซะ แล้วถ้างดน้ำแล้วยังไม่ออกดอกใบร่วงอย่างเดียวแล้วใบอ่อนแตกออกมาเต็มก็แสดงว่าต้นเขายังไม่สมบูรณ์ค่ะเขาสะสมอาหารยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเราต้องให้ ปุ๋ยที่มี ฟอสฟอรัสพวกประเภทขี้ค้างคาวนี่แหละ หรือว่าใครไม่มีไม่ถือสาก็เอาสูตร15นะคะปุ๋ยเคมีไปซื้อมาใช้สูตร15 15 15หรือว่า16 16 16ก็เอาใส่ให้เขาได้ค่ะ ถือว่าเป็นปุ๋ยปลอดภัยเหมือนกันเนี่ยใบแก่ๆป้ากิ๊กมาเด็ดออกนะคะเด็ดออกเนี่ยเด็ดออกหมดถ้าเราว่างๆแล้วก็ใบแก่ๆเนี่ยเราก็ช่วยเขาออกบ้างเขาจะได้เอาอาหารไปบำรุงดอกเนาะ ดอกผล อันเนี้ย ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาช่วยเขาเด็ดออกบ้างนะคะ พอดีป้ากิ๊กก็ไม่ค่อยจะว่างโผล่มาช่วงเย็น จะต้องมาให้อาหารไอ้ตัวเฝ้าบ้านอยู่หน้าบ้านนั่นแหละค่ะเย็นๆก็มาให้อาหารทุกวันเพราะว่าลูกเขากลับ
ตัวนี้ไง
ค่ำมืด <laughs> นู่น <laughs> ยืนอยู่บนโต๊ะ <laughs> อยู่ใกล้กันค่ะเดินมาก็ได้นะประมาณ500เมตรไม่ถึงอะ ใกล้ ประมาณสัก400เมตรได้ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะมาปลูกเคลด้านนู้นละ กำลังวางแผนแล้วค่ะเพราะว่าที่บ้านไม่มีที่จะปลูกละพื้นที่หมด เด็ดใบอย่างนี้เด็ดทิ้งกองไว้นี่แหละเอาไว้ใต้ต้นไม้เขา โอเคค่ะคลิปนี้ก็อยากให้ดูก็คือ บางคนนะจะแย้งป้ากิ๊กเยอะมากเลยคลิปก่อนที่ป้ากิ๊กเอามาเด็ดใบเขาบอกว่าอ้าวใบเราไม่ได้เอาไว้ปรุงอาหารเหรอใบมีหน้าที่ปรุงอาหารแล้วไปเด็ดหมดแล้วจะเอาที่ไหนปรุงอาหาร เขาก็แตกใบใหม่ออกมาปรุงได้
แตกใบใหม่พร้อมดอก
คือ แตกใบอ่อนออกมาพร้อมดอกเคยเห็นเขาตัดตอต้นไม้ไหมคะเขาจะเอาใบที่ไหนมาปรุงล่ะ เขาตัดต้นไม้ตัดอะไรเขาก็เหลือแต่ตอเดี๋ยวเขาก็แตกใบใหม่ออกมาใบอ่อนใบกิ่งก้านสาขาออกมาใหม่คือคน ส่วนมากนะคะคนที่มีแต่ทฤษฎีเรียนทฤษฎีอย่างเดียวไม่ปฏิบัติก็จะย้อนแย้งกับคนที่เขาปฏิบัติคนปฏิบัติเขาปลูกจริงทำจริงปฏิบัติจริงเขาก็รู้หมดทุกอย่างแต่ว่าเขาไม่ได้บรรยายไว้ในคลิปเดียวจนจบเนาะ ก็เอาเท่าที่พอทำคลิปได้ให้ดูเข้าใจไม่เข้าใจก็ถามได้ แต่บางคนก็ชอบย้อนแย้งเพราะฉะนั้นคลิปนี้ ไม่เด็ดแล้วนะไม่ต้องย้อนแย้งป้ากิ๊กนะคะอัดน้ำเข้าไปถ้ามีต้นใหญ่ๆกี่ต้นก็ทำแบบนี้แล้วก็อัดน้ำเข้าไป
พูดเบอร์ไลน์
ออกดอกแน่นอนค่ะ
พูดเบอร์ไลน์หน่อย
เบอร์ไลน์ก็ย้อนไปดูคลิปเอาก็ได้มั้ง เบอร์ป้ากิ๊กก็คือ
พูดด้วย
0807527300 สนใจ <laughs> หยิบมาแค่นี้ขี้ค้างคาวกองอยู่ที่บ้านหมดค่ะ ไลน์ก็คือ yupalai2499 ภาษาอังกฤษตัวเล็กพิมพ์ติดกันไปเลยนะคะ yupalai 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 2499สนใจสินค้าย้อนไปดูข้างหลังนะคะ คลิปก่อนๆก็จะโชว์ให้ดูบ่อยๆ อยากได้อะไรก็ทักมาวันนี้ก็โอ้โหติดต่อมาทักมาเยอะเลยวันนี้ FC ลุกขึ้นมาปลูกผักอินทรีย์กันเยอะ จากที่ไม่เคยสั่งก็สั่งวันนี้หลายคนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนมากจะอยู่แถบภาคกลางนะคะ แถวปทุมแถวนนทบุรีแถวกรุงเทพเยอะภาคใต้ก็มีค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ